เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ คู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าให้ด้วย 8 ทิศทางเลย เป็นหน้าจอแนวตั้งบอกเลยว่าเป็นเจ้าเดียวของท้องตลาดแล้วก็ใหญ่ที่สุดเปลี่ยนไปอีกหนึ่งจุดนะคะ หัวเกียร์ของเราเป็นหัวเกียร์แบบ e-shift นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า มีระบบช่วยขับขี่ให้ถึง 6 โหมดด้วยกันนะคะสำหรับ Everest 4x4 เขามีไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็มี Panoramic Moonroof ให้กับลูกค้าเลย กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปที่ 2 กับ Everest 4x4 Bi-Turbo สีขาวมุกคันนี้นะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยนะคะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเริ่มกันที่ตัวคอนโซลก่อนเลยนะคะสำหรับตัวคอนโซลของปีนี้ค่ะ เขาออกแบบมาเป็นสีดำนะคะทำให้ทัศนียภาพเวลาที่ลูกค้าขับรถเนี่ยดีมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เขาก็จะไม่สะท้อนแสงเนอะสำหรับตัวนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจกมองหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะคะ มีช่องเสียบ USB ให้นะคะ ลูกค้าสามารถติดกล้องเพิ่มเติมได้เลย หรือใครอยากจะซื้อของแท้จาก Ford ตัวนี้ก็มีให้นะคะ แล้วที่พิเศษมากๆเลยสำหรับสายแต่งนะคะ ปีนี้นะคะ Ford จับมือกับ RAB นะคะ เดี๋ยวจะมีชุดแต่งออกมาให้ลูกค้าได้เลือกกัน แล้วก็ที่ออกแบบมาเพื่อ Ford โดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับ RAB ปีนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีตัว ชุดแต่งออกมานะคะ แล้วก็จะมีตัวชุดแต่งที่เป็นของ Ford แท้ด้วยนะคะ ใครที่ออกรถไปแล้วอยากจะเข้ามาติดเพิ่ม ติดต่อจีจี้มาได้ค่ะ เดี๋ยวราคาน่าจะเปิดประมาณเดือนนี้แหละ ประมาณปลายเดือนนะคะ ก็จะเริ่มออกมาแล้ว แล้วก็มาอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับปีนี้ก็คือตัว ดิจิตอลหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดตัวท็อปเนี่ยเขาจะเป็นขนาด 10 นิ้วนะคะ จะขึ้นเป็นดิจิตอลเลยนะคะ ตัวนี้สวยมากๆ แล้วก็ตัวพวงมาลัยปีนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับขึ้นลงเข้าออกนะคะ ลูกค้าตามสรีระของเรา แล้วก็มาที่ตัวเบาะนะคะ ตัวเบาะเขาก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ เป็นเบาะหนังทั้งคันไม่พอ คู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้าให้ด้วย 8 ทิศทางเลยนะคะสำหรับปีนี้ แล้วก็ เริ่มกันอีก 1 จุดนะคะ จุดเด่นมากๆคือ Ford เปลี่ยนแปลงภายในไปค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ให้เป็นหน้าจอแนวตั้งบอกเลยว่าเป็นเจ้าเดียวของท้องตลาดแล้วก็ใหญ่ที่สุดกับหน้าจอ 12 นิ้วทัชสกรีน ตัวนี้เชื่อมต่อระบบ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็ปีนี้เชื่อมต่อ Ford Pass ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นโปรแกรมพิเศษจาก Ford เลยนะคะ สามารถสตาร์ทรถจากระยะไกลเช็คข้อมูลรถได้เลยนะคะ ปีนี้เราจะไม่มี book service ให้แล้ว ลูกค้าสามารถมาใช้ จากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ออปชันไหนไม่เข้าใจหรือยังไงเปิดฟังในรถได้เลยนะคะ แล้วพิเศษมากๆเลยค่ะสำหรับปีนี้ที่เปลี่ยนไปอีกหนึ่งจุดนะคะ หัวเกียร์ของเราเป็นหัวเกียร์แบบ e-shift นะคะ ตัวนี้ดีมากๆ แล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า แล้วตัวนี้เขาเป็น4x4นะคะ มีระบบช่วยขับขี่ให้ถึง 6 โหมดด้วยกันนะคะสำหรับ Everest 4x4 สวยมากๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย เขามีไฟ Ambient Light นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแทรกไว้ให้นะคะสำหรับไฟ Ambient Light คือสวยมากค่ะ ลูกค้าสวยจริงๆ แล้วก็มี panoramic moonroof ให้กับลูกค้าเลยนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ โอเค เดี๋ยวแถว 2 เนี่ยจะไม่ได้รีวิว แต่เดี๋ยวเราจะไปรีวิวแถว 3 เพราะว่าแถว 2 ของเยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต่างอะไร เพราะว่าจีจี้มีคลิปที่รีวิวรถที่แบบว่าเปล่าๆให้ลูกค้าดูอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะคะว่ากว้างขนาดไหน โอเค ไปดูกันเลยค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนะคะสำหรับ Everest Bi-Turbo 4x4 โอ้โห ด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ตัวเล็กๆนี่นอนได้สบายๆเลยนะคะสำหรับเซลล์เนี่ยสูงแค่ 158 เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนอนข้างหลังเนี่ยพับเบาะนอนได้เลย ความพิเศษของด้านหลังของตัวนี้ก็คือเบาะแถว 3 พับแบบอัตโนมัติ สามารถแยกซ้ายนะคะ หรือขวาก็ได้นะคะ ตัวนี้พับเรียบไปได้เลยสำหรับไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะของเยอะสัมภาระเยอะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะอย่างหนึ่งเอกลักษณ์ของเอเวอเรสต์เนี่ยไม่เหมือนยี่ห้ออื่นก็ตรงที่ว่าเบาะแถว 3 เราพับเรียบไปเลยนะคะ โอเค ใครที่เล็งไว้นะคะ รุ่นนี้หรือรุ่นอื่นๆ เพราะว่าเอเวอเรสต์เนี่ยมีมาให้ถึง 4 รุ่นนะคะ ตัว Ten ตัวสปอร์ต ตัวไทเทเนียม แล้วก็ไทเทเนียม Bi-Turbo 4x4 ตัวนี้มีสีให้ลูกค้าได้เลือกมากมายเลยล่ะค่ะ หรือใครเป็นสายมูนะคะ ติดตามช่องจีจี้ไว้จะบอกเลยว่าเกิดวันจันทร์ควรขับรถอะไร วันอังคารขับรถอะไรนะคะ เพราะว่าเซลล์ก็เป็นสายมูเหมือนกันนะคะ โอเค ยังไงฝากกดติดตามคลิปให้กับจีจี้ด้วยวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย